อ่าโอเค
เดี๋ยวพ่อลืม
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นลูกเนี่ยนานลืม เอาอะไร
ขอใบเสร็จคืน เดี๋ยวพ่อลืม
ไปรวมแล้วก็ส่งมา
เดี๋ยวไม่มีหลักฐาน
หนู
ฮะ
เดี๋ยวไม่มีหลักฐานการจ่ายเงิน เดี๋ยวพ่อทำหายแล้ว
ตรงซื้อไปสามพันใช่ไหม
เออ
น้ำ
น้ำสี่แพ็ค
เออสามพัน หลักฐาน
จริงนี่
แล้วต้องเป็นพยานให้
ใช่ ค่าจ้าง พ่อบอกว่าลูกนี้ออกไปซื้อเองดีกว่า
เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินเข็น ยากเย็น คนแค้นอับจน เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินเข็น ยากเย็นคนแค้นอับจน ถึงวันข้าเขาลงมาจากยอดเขา ใต้เงา มหานกอินทรี ล้อมยิงโดยกระยิม อิ่มในเยื่อ